รายงานจาก Financial Times มาเล่าให้ฟังนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ คือเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ มีการจัดงาน Global Investment Summit ที่ฮ่องกงนะครับ โดย เอช เอส บี ซี นะครับ ผู้บริหารของ เอช เอส บี ซี เนี่ย คุณเซอร์มาร์คทักเกอร์นะ ประธานของ เอช เอส บี ซี เนี่ย เขากล่าวในงาน Global Investment Summit เนี่ย ในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เขาพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจโลกนะ ว่ามันกำลังจะเผชิญกับช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ ความตึงเครียดทางด้านการค้าเนี่ยกำลังก่อให้เกิดความไม่แน่นอน ซึ่งนำไปสู่ความเสี่ยงที่จะอาจเกิดผลร้ายแรงต่อการเติบโตของเศรษฐกิจโลกเลยนะครับ คุณเซอร์มาร์คทักเกอร์เขาบอกว่าเรื่องของโลกาภิวัตน์แบบที่เรารู้จักกันน่ะอาจจะสิ้นสุดลงไปแล้วนะครับ พูดอย่างนี้เลยนะ เขาบอกว่านับตั้งแต่การเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้มีการกำหนดมาตรการภาษีศุลกากรต่อพันธมิตรทางการค้าสำคัญสำคัญแล้วก็กับประเทศอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีน แคนาดา แล้วก็เม็กซิโกเนี่ย แล้วก็คาดว่ากำลังจะมีการดำเนินมาตรการนโยบายที่เรียกว่า reciprocal tariff ออกมาด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีผลต่อประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ คุณเซอร์มาร์คทักเกอร์เขาบอกว่าโลกกำลังประสบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แล้วก็มีความลึกซึ้งมากนะครับ ในด้านเกี่ยวกับนโยบายการค้านโยบายเศรษฐกิจ แล้วก็ข้อตกลงด้านความมั่นคงระหว่างประเทศด้วยนะ ตรงนี้มันส่งผลให้ดุลอำนาจเศรษฐกิจมันมีการเปลี่ยนไป สิ่งที่เคยมองว่ายั่งยืนอาจจะไม่ยั่งยืนอีกต่อไปก็ได้นะครับ เขาบอกว่าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโลกจะเกิดการถดถอย หรือจะเกิดการแบ่งแยกทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือจะเกิดการสิ้นสุดของโลกาภิวัตน์แต่อย่างใดนะครับ แต่เขาบอกว่ามันจะมีโอกาสใหม่ๆ มีการเกิดการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งขึ้นนะ ระหว่างกลุ่มการเมืองแล้วก็กลุ่มการค้าต่างๆ เขายกตัวอย่างกลุ่มบริกที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งมีการค้าขายเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยทางเซอร์มาร์คทักเกอร์เองเขาบอกว่าทาง เอช เอส บี ซี เนี่ยเขาก็เป็นผู้ให้บริการทางด้านการเงินยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ย ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาทางบริษัทเขาเองเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงปรับแผนการดำเนินงานนะ มีการแยกธุรกิจของเขาเนี่ยออกมาเป็นสองกลุ่มหลักๆที่มุ่งเน้นไปที่สองภูมิภาคหลักๆนะครับ ก็คือหน่วยงานหนึ่งเนี่ยมุ่งเน้นไปที่เกี่ยวกับเรื่องของภูมิภาคในเอเชียและตะวันออกกลาง อีกภูมิภาคหนึ่งก็มุ่งเน้นไปที่ยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับ เขาบอกว่าการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจระหว่างเอเชียกับตะวันออกกลางเนี่ยมันเป็นจุดหลักของโลกเลยนะที่มีแนวโน้มจะเติบโตสูงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านั่นเองนะครับ ทาง เอช เอส บี ซี เขาก็มีการปรับแผนการดำเนินธุรกิจไปที่สองภูมิรัฐศาสตร์ใหญ่ๆของโลกนั่นเองนะครับ เอเชียตะวันออกกลางก็อีกส่วนหนึ่งก็คือหน่วยงานของที่มุ่งเน้นไปที่ยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับ เขาบอกว่ากลุ่มบริกเนี่ยที่มีบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน แอฟริกาใต้เนี่ยได้มีการขยายตัวออกมานะครับ มีการรับสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อียิปต์ เอธิโอเปีย อินโดนีเซียนะครับ เขาบอกว่าการเชื่อมโยงทางการค้าและการเงินที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเหล่านี้เนี่ยมันจะมีผลต่อการเติบโตที่เห็นได้ชัดเลยเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะครับ กลุ่มบริกเนี่ยก็กำลังมีการสร้างองค์กรสร้างสถาบันต่างๆที่มันจะมีผลต่อเรื่องของพลังงาน การค้า การเงิน ระบบ supply chain ต่างๆ และก็รวมถึงเรื่องของเทคโนโลยีด้วยนะครับ เขาบอกว่าท่ามกลางความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์มันก็มีแนวโน้มว่าตลาดเกิดใหม่อื่นๆเนี่ยจะเข้าร่วมกับกลุ่มประเทศบริกมากขึ้นนะครับ เพื่อส่งเสริมความแข็งแกร่งให้มีความเพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็มีความเข้มแข็งในเวทีโลกนั่นเองนะครับ ตรงนี้เองเป็นมุมมองของเซอร์มาร์คทักเกอร์นะของ HSBC นะที่เขาพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่อาจจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่มีความลึกซึ้งนะครับตรงนี้เองเนี่ยทาง The Economist เขาก็รายงานเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจตรงนี้เนี่ยตรงนี้เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็มีความวิตกกังวลเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเขาเห็นได้จากการที่เจอโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางของสหรัฐพูดถึงความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจนะขณะเดียวกันเนี่ยตัวชี้วัดดัชนีตัวเศรษฐกิจตัวหนึ่งเนี่ยที่ The Economist เขารายงานก็คือธุรกิจของบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่ในสหรัฐยกตัวอย่างอย่าง FedEx เนี่ย FedEx เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทโลจิสติกส์เนี่ยมีการปรับลดการคาดการณ์การเติบโตของกำไรในปีนี้ลงนะครับโดย FedEx เขาอ้างถึงความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของสหรัฐนะครับขณะที่สายการบินเดลต้าเองเนี่ยเขาก็พูดถึงว่ามีความไม่แน่นอนในเศรษฐกิจระดับมหภาคนะครับทำให้ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและองค์กรลดลงบริษัทยักษ์ใหญ่สองบริษัทเนี้ยมันก็เป็นดัชนีชี้วัดตัวหนึ่งถึงเศรษฐกิจของสหรัฐที่อาจจะมีความเสี่ยงนั้นมากขึ้นนั่นเองนะครับ The Economist เขาบอกว่าจากข้อมูลก็พบว่าบริษัทมากกว่าครึ่งหนึ่งในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในสหรัฐเนี่ยเริ่มมีการพูดถึงเรื่องของภาษีศุลกากรในรายงานผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมาเพิ่มมากขึ้นนะครับมากขึ้นกว่าในช่วงตลอดสิบปีที่ผ่านมาเลยมันมีการระบุเรื่องของภาษีศุลกากรเนี่ยในรายงานของบริษัทนั่นเองนะครับตัวดัชนีชี้วัดเหล่านี้เนี่ยมันเป็นตัวบอกถึงความไม่แน่นอนเกี่ยวกับนโยบายการค้าของคุณทรัมป์เนี่ยที่มันมีความเสี่ยงแล้วก็พุ่งสูงขึ้นนั่นเองนะครับก็มันแสดงให้เห็นว่าความไม่แน่นอนของนโยบายการค้าเนี่ยอยู่ในระดับสูงเลยนะครับในรอบกว่าครึ่งศตวรรษเลยนะครับอย่างไรก็ตามเขาบอกว่าแม้ว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่ยังไม่ชัดนะแต่ความไม่แน่นอนเหล่านี้ที่พุ่งขึ้นดังกล่าวเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงความเสี่ยงที่เศรษฐกิจอาจจะเติบโตช้าลงนะครับทาง Deutsche Bank เองธนาคาร Deutsche Bank เขาก็บอกว่าความไม่แน่นอนเนี่ยเห็นได้จากข้อมูลของธนาคารกลางสหรัฐที่ระบุออกมานะครับก็มันมีความเสี่ยงที่จะทำให้ จี ดี พี ของสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงได้ในปีต่อๆไปนะครับหากความแน่นอนของภาษีศุลกากรมันรุนแรงขึ้นแล้วก็ยาวนานมากขึ้นนั่นเองอ่ะนี่เป็นเรื่องของความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจโลกที่สื่อต่างประเทศสำนักข่าวใหญ่ๆโลกก็มีการรายงานนะครับรวมถึงสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ก็พูดถึงตรงนี้กันด้วยนะครับ